ท่ามกลางป่าลึกในเขตหิมพานต์ มียักษ์ตนหนึ่งชื่อปุริณ ผู้มีร่างกายใหญ่โตน่าเกรงขาม ดวงตาแดงฉานเหมือนเพลิง และพละกำลังมากพอจะถอนต้นไม้ใหญ่ได้ด้วยมือเดียว เขาเคยเป็นยักษ์ที่เกลี้ยวกราด ชอบพูดจาดูถูกผู้อื่นด้วยวาจาเสียดสีและหยาบคาย แม้ไม่ได้ลงมือทำร้าย แต่คำพูดของเขากลับสร้างบาดแผลลึกในใจผู้ฟัง สัตว์ในป่าและภูตบางตนต่างหนีหายไม่อยากเข้าใกล้ วันหนึ่ง ขณะยืนหัวเราะเย้ยหยันวิหคน้อยที่หลงทางและบินไม่ได้ เขาเผลอก้าวพลาด เหยียบลงบนรังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จนแหลกสลายโดยไม่ตั้งใจ เสียงร้องโหยหวนดังลั่นป่า และทันใดนั้น แสงสว่างวาบลงจากฟ้า เทวดาองค์หนึ่งปรากฏตัว เสียงเทวดากล่าวอย่างเยือกเย็นว่า เจ้าพูดจาทำร้ายใจคนอื่นมานานแล้ว ถึงแม้วันนี้เจ้าจะไม่ได้ตั้งใจทำร้าย แต่มันก็เกิดจากใจที่ไม่รู้จักเมตตา ข้าจะสาปเจ้าให้พูดไม่ได้ จนกว่าจะเข้าใจว่าคำพูดที่ไม่มีเมตตา อาจร้ายแรงกว่ากำปั้นของเจ้าเสียอีก นับแต่นั้น ปุริณไม่อาจเปล่งเสียงได้อีก เขาพูดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ เขาจึงเลือกหลบลี้เข้าป่าลึก ใช้ชีวิตอย่างเงียบงันอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ แม้จะดูน่าเกรงขาม แต่ใจของเขากลับเริ่มเปลี่ยนไป เขาเริ่มสำนึกในสิ่งที่เคยพูด เคยทำ เขาเริ่มลอบช่วยเหลือสัตว์ป่าที่บาดเจ็บ เก็บกิ่งไม้ที่ล้มขวางทาง และในคืนฝนตกหนัก เขาแอบลากฟืนกองใหญ่ไปวางไว้หน้าหมู่บ้านมนุษย์ โดยไม่มีใครรู้ แต่ชาวบ้านกลับไม่เข้าใจ พวกเขาเห็นเงาร่างยักษ์เดินผ่านแนวไม้กลางดึก และเชื่อว่าเป็นปีศาจเงาที่จะมาทำลายหมู่บ้าน เด็กๆถูกห้ามเข้าใกล้ชายป่า ผู้ใหญ่พากันหวาดระแวง ทุกสิ่งที่ปุริณพยายามทำกลับถูกตีความผิด เพราะเขาไม่สามารถอธิบายได้เลย กระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบอานี นกแก้วสีทองที่พูดได้ อานีเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของฤาษีผู้ล่วงลับ มีความรู้ในธรรมะและโลกมนุษย์ บินไปได้ไกลและพูดได้ชัดเจนไม่ต่างจากมนุษย์ วันนั้น ขณะที่ปุรินกำลังก่อคันดินริมลำธารเพื่อกันน้ำหลาก อานีลงมาตรงหน้าแล้วเอียงคอมองเขาด้วยความประหลาดใจ เธอเป็นใครกันแน่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่กลับมาช่วยก่อคันดินเหรอ นกพูดพลางขมวดคิ้วเล็กๆ ด้วยความสงสัย ฉันนึกว่าเธอจะมาทำลายอะไร ที่ไหนได้กำลังช่วยอยู่เหรอ ปุรินเบิกตากว้าง พยายามเปล่งเสียง แต่มีแต่ลมหายใจออกจากคอ เขาก้มลงหยิบไม้กิ่งหนึ่งมาเขียนลงดิน ข้าพูดไม่ได้ อานีมองข้อความ แล้วเงียบไปอึดใจ ก่อนถามอย่างนุ่มนวล พูดไม่ได้เหรอ แล้วทำไมล่ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ปุรินเขียนเพิ่มอย่างช้าๆ ข้าเคยใช้คำพูดทำร้ายคนอื่น เลยถูกสาป อานีเบิกตากว้าง นิ่งคิด แล้วเอียงหัวเล็กน้อยก่อนจะตอบ อ๋อ งั้นที่เธอช่วยอยู่เงียบๆแบบนี้ ก็เพราะอยากไถ่โทษใช่ไหม ปุรินพยักหน้าอย่างช้าๆ ฉันเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรนะ ถ้าเธออยากให้ใครเข้าใจ ฉันจะช่วยพูดแทนให้เอง จากวันนั้นเป็นต้นมา อานีก็กลายเป็นสื่อกลางของปุริน คอยแปลสิ่งที่เขาสื่อสารให้สัตว์ในป่าและหมู่บ้าน แม้เขาพูดไม่ได้ แต่เขาฟังและเข้าใจมากกว่าครั้งใดในชีวิต เมื่ออานีเริ่มสื่อสารแทนปุริน ชาวบ้านบางคนเริ่มสงสัยว่า ปีศาจเงาที่เคยหวาดกลัว อาจไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอย่างที่เคยเชื่อ แต่ความกลัวที่ฝังดึกทำให้ไม่มีใครกล้ายอมรับสิ่งใหม่ด้วยใจเปิด ในขณะเดียวกันฤาษีมหายันผู้วิเวกภาวนาในถ้ำเหนือยอดเขา ได้รับนิมิตจากญาณจึงเดินทางลงมาจากเขาเพื่อเยี่ยมหมู่บ้าน เมื่อเขาได้เห็นอานีกำลังพูดคุยกับปุริน ก็รับรู้ทันทีว่า กรรมเก่าของยักษ์ใหญ่กำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน ฤาษีเดินเข้าหาอานีและพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง แต่ทรงพลังว่า นกน้อย เจ้ารู้ใช่ไหม ว่าคำพูดของเจ้ามีพลังมากกว่าที่คิด เจ้าคือเสียงของผู้ที่ไม่มีเสียง จงใช้มันให้เปี่ยมด้วยเมตตา อานีพยักหน้าเบาๆอย่างเข้าใจ คืนนั้นเอง ปุริณนั่งเงียบๆมองพระจันทร์ผ่านเงาไม้ เขาใช้ปลายไม้เขียนบนพื้นเบื้องหน้าให้อานีอ่านข้อความ ข้าเหนื่อยแล้ว ข้าคิดว่าถ้าให้มากพอ พวกเขาจะเข้าใจ แต่ไม่มีใครเห็นเลยว่าเป็นข้า อานีอ่านข้อความแล้วเงียบไป ก่อนจะตอบกลับเบาๆ บางที คนเราก็ไม่เห็นสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้า จนกว่าจะเกือบเสียมันไป หลายวันต่อมา ฝนตกหนัก น้ำในลำธารล้นตลิ่ง เสียงดินสั่นสะเทือนเบาๆดังมาจากภูเขา กระทั่งคืนหนึ่ง ดินจากภูเขาเริ่มถล่ม น้ำป่าไหลทะลักเข้าหมู่บ้านอย่างรุนแรง ในขณะที่ผู้คนกำลังหนีเอาชีวิตรอด มีเงาร่างยักษ์ตนหนึ่ง วิ่งฝ่าสายฝนเข้าไปในหมู่บ้าน ปุริณใช้ร่างของเขาเองต้านกระแสน้ำไว้ เขาลากหินใหญ่ปิดทางน้ำ เด็กเล็กถูกอุ้มขึ้นหลัง ชาวบ้านที่ล้มถูกอุ้มขึ้นที่สูง อานีบินสูงขึ้นกลางพายุ ฟ้าร้องกระหึ่ม แต่เสียงของนกแก้วทองนั้นชัดเจน ฟังฉัน นั่นไม่ใช่ปีศาจ เขาชื่อปุริณ เขาเป็นคนที่ช่วยพวกเธอมาตลอด เขาพูดไม่ได้ แต่เขาทำทุกอย่างด้วยหัวใจ แม้เสียงฝนยังดังอยู่ แต่หัวใจของชาวบ้านกลับเริ่มเงียบลงพอจะฟังได้ หลังพายุผ่านไป หมู่บ้านรอดตายหลายหลัง เพราะกำแพงร่างยักษ์ที่ปุริณสร้าง รุ่งเช้า ชาวบ้านมารวมตัวกันหน้าป่า ปุริณนั่งอยู่ตรงนั้น นิ่ง เงียบ ไม่มีคำพูด ไม่มีคำอธิบาย ชายชราคนหนึ่งเดินออกจากกลุ่มช้าๆ เขาพนมมือแน่น ข้าขอโทษที่เคยเข้าใจผิด ขอโทษที่กลัวเจ้า ทั้งที่ไม่เคยรู้จักเจ้าเลย หญิงชาวบ้านเดินตามมา น้ำตาคลอ ขอบคุณนะ ที่ช่วยลูกเข้าไว้ เด็กเล็กหลายคนพนมมือ ขอบคุณนะ ยักษ์ใจดี ฤาษีมหายันยืนมองเงียบๆ แล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าทำหน้าที่ของผู้รู้สึกผิด ได้สมบูรณ์แล้ว เจ้าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า บางครั้งเราไม่ต้องอธิบายอะไร แค่กระทำด้วยใจจริงก็พอแล้ว แสงบางๆอบอุ่น เริ่มล้อมรอบตัวปุริณ เงาคำสาปค่อยๆละลายหายไป เขารู้ว่าเขาพูดได้อีกครั้ง แต่เขาไม่พูด เขายิ้ม ยิ้มอย่างอ่อนโยน ยิ้มที่เต็มไปด้วยเมตตา อานีเอียงหัว หัวเราะเบาๆ ในที่สุด เธอก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าคำพูดไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดหรอก ในวันนั้น ป่าหิมพานต์ไม่ได้เปล่งเสียงของคำสาปหรือเสียงโกรธแค้นอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของใจที่เรียนรู้จะให้อย่างเงียบงาม และนั่นแหละ คือเสียงที่แท้จริงของป่า